สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผม EP นี้ผมจะมารีวิวนกเขาใหญ่ นกเขาต่อที่เขางูนะครับของช่างพลหรือ อาจารย์พลนะครับที่แก อยากแบ่งนะครับเดี๋ยว เรามาดูกันว่า มีนกยังไงแบบไหน ถูกใจของอาจารย์ทุกท่านหรือเปล่าติดตามครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านแกแล้วนะครับ ก็ ครับผมนี่ครับ ช่างแกนี่มีแกมีพเนียดขายด้วยนะครับ ช่างพลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมนี่ครับ แกมีพเนียดแบ่งด้วย พเนียดนี่ ช่างพลไม่ได้เล่นโซเชียลเนาะใช่ไหมครับ
ไม่เล่นครับ
แกไม่เล่นนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องพเนียดนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยนกตัวแรกเลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรา มาดูนกต่อแกเลยนะครับผมตัวแรกครับผมไม่รู้ว่ามันจะตกใจผมหรือเปล่า นี่นะครับ นี่ครับผมช่าง
นี่ลูก25
ลูก25 เป็นนกกุกเดียวใช่ไหมครับ
กุกเดียว กุกเดียวครับมีริวปนเสียงกลางกลางนวล
เสียง กลางๆนะครับผมเป็นลูก25นี่โอ้โหนี่ คงจะ ขันสนั่นป่าเนี่ยครับลูก25เนี่ย นะครับมันจะตกใจผมหน่อยนึงนะครับ มีคารมมีอะไรไหมครับ
พอมี
พอมีคารมบางๆ
บางๆพอมีฟัง
ตัวนี้ แบ่งเท่าไหร่ครับผม
สองไม้เท้าครับ
2 ใบเทาครับตัวนี้ถ้าใครสนใจ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทร แล้วก็ค่อยติดต่อแกมาสอบถามดูนะครับคุยกันได้ครับ โอเคครับตัวต่อไปเลยครับผม
ใหญ่ตัวถ่ายส่งกันตัวตัวนี้
แบ่งทุกตัว
ลูกป่า
โอเคครับผมตัวที่2ครับผม
เป็นลูกป่าเสียงเล็ก กุกห้อย มีริวปนตัวนี้ กุกเดียวริวปน
ครับ
ลูกป่า
ลูกป่าร้อย
ร้อย นกแก้มอ้น
ครับผมอ๋อ ซื้อจาก เซียนไหนมาเอ่ย
ลุงแถวแก้มอ้น
อ๋อครับผม
ด่านทัตโกอะไรทั้งนั้น
ตัวนี้แบ่งเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามใบเทา
3 ใบเทานะครับลูกป่าร้อยนะครับผมเสียงเล็ก
ริ วเยอะ
ออกหลิวเยอะแต่ว่าก็มีหลุดกุกอยู่แต่ไม่เยอะหลุดกุกไม่เยอะ
บางทีริวเป็นตับ
อ๋อโอเคครับ ก็เป็นหลิวห้อยแหละเรียกง่ายๆโอเคครับผมตัวนี้3
เสียงเล็ก ริวห้อย
ใบเทานะครับผมตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้ ก็มีริวอีกอะ
ตัวที่ 3 ครับ
กุกเดียวริวห้อยเป็นเทพแต่ก็ยกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มีเทพพนมนะครับแต่ยกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
แต่ก็พอได้
แต่ก็พอมีให้เห็น นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลย
ตัวนี้ก็เทพ
ตัวไหนครับ
นี่ตัวนี้
ตัวที่สี่ครับผม
กุกเดียวเทพนกบ้านคา
ตัวที่สี่ครับนกบ้านคาครับตัวนี้ นะครับ เทพพนมนะครับสุดเลยครับผม นะครับ โอเคครับผมโอเคครับผมนกตัวที่สี่เป็นนกบ้านคานกป่าร้อยไหมครับ
ร้อย
นกป่าร้อยเทพพนมนะครับผมก็ ที่ผมที่เห็นมันคูกันนั่นแหละนะครับผมตัวนี้กี่ใบเทาครับผม
ตัวนี้ห้าใบเทา
5 ใบเทาเหมือนกันนะครับนกมงคลนะครับผมใบตัวที่ห้าครับ อาจารย์ตัวนี้เลย ครับ
ตัวนี้นกทุ่งร่วงสี่แยกคุ้มใหม่
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
กุกเดียว
ครับผมตัวที่ห้าครับผม เป็นนก
กุกเดียว
ตูกเดียวเสียง
อย่างกลางๆ
กลางๆมีคารมติดไหม
ลากๆดีเรียกลากๆ
เรียกลากๆนะครับผมนี่ครับ นกป่าร้อยใช่ไหมครับ
ตัวนี้ป่าร้อย
อันนี้ก็นกป่าร้อยเหมือนกันนะครับผม นกทุ่งหลวงทุ่งหลวงในใกล้ๆบ้านผมใช่ไหม โอเคครับผมไปตัวที่หกครับ
ตัวนี้ลูกผสม
อันนี้เป็นลูก25
กุกห้อย
กุกห้อยเหมือนกันนะครับผม
1 2
อันนี้เสียง
อย่างกลางๆ
นี่แหละครับเห็นอยู่นี่ครับ ตัวนี้กี่ใบเทาครับผม
ตัวนี้3ใบเทา
3 ใบเทานะครับ
ลูกชกช่างนาด
ครูเก่งครับตัวนี้ครูเก่ง โอเคครับเหลือตัวสุดท้ายครับผม
ตัวอันนี้ก็ลูก25
ตัวที่7ครับผมอันนี้ก็ลูก25เหมือนกันนะครับ
ลูก25
ครับเป็นนกเสียงอะไรครับผม
อย่างกลางกุกห้อย
2กุกห้อยมีคารม
ไอ้กุกเดียวกุกเดียวมีเดียวมีริ้วปน
หลิวปนกุกเดียว
กุกเดียวริ้วปน
แล้วมีคารมไหมครับ
ลูก 25ขอลมพอฟัง
คารม พอฟังนะครับผม นกจะตกใจผมไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับผม ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณอาจารย์พลหรือช่างพลนะครับ ส่วนเรื่องพะเนียดนี่ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับอาจารย์ท่านไหนสนใจก็ ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมขึ้น อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมที่เห็นวิ่งอยู่นี่แหละครับ ก็ลองมาคุยกับแกดูก็มีเทพพนม2ตัว ตัวหนึ่งยกไม่สุดอีกตัวหนึ่งยกสุดนะครับก็ ติดต่อแกสายมงคล ก็ชอบตัวไหนก็ทักโทรมาคุยกับแกครับผมมีพะเนียดให้ดูสวยๆงามๆด้วยราคาเบาๆ จับต้องได้นะครับผม EP นี้จบแค่นี้นะครับผม แอนเอ็มสายล่าก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ